นิทานเรื่อง การผจญภัยในเมืองใหญ่ของแมงมุมตัวน้อย ณ มุมหนึ่งของบ้านไม้เก่าในหมู่บ้านชนบทเงียบสงบ มีแมงมุมตัวน้อยชื่อว่ามอลลี่ มอลลี่อาศัยอยู่ใต้ขื่อไม้กับแม่ของเธอและพี่ชายอีกสองตัว ทุกวันมอลลี่จะคอยช่วยแม่ถักใยจับแมลงเล็กๆ เพื่อเป็นอาหาร เธอเป็นแมงมุมขี้สงสัย ชอบมองดูโลกภายนอกผ่านรูไม้เล็กๆ แสงอาทิตย์ลอดผ่านรูนั้นทำให้เธอเห็นถนน ดอกไม้ และนกที่บินผ่านไปมา วันหนึ่ง มอลลี่ถามแม่ว่า แม่จ๋า เมืองใหญ่น่ะ เป็นยังไงหรอ แม่หัวเราะเบาๆ ลูกเอ้ย เมืองใหญ่น่ะเต็มไปด้วยแสงไฟ เสียงดัง และผู้คนมากมาย แต่ก็อันตรายสำหรับแมงมุมตัวเล็กอย่างเรา แต่มอลลี่กลับตาเป็นประกาย แต่หนูอยากไปเห็นกับตาสักครั้ง แม่เพียงยิ้ม ถ้าลูกตั้งใจจริง ก็ต้องเรียนรู้ให้พร้อมก่อนจะเดินทางนะ
จากวันนั้น มอลลี่เริ่มฝึกถักใยให้แข็งแรงขึ้น เรียนรู้การซ่อนตัว และฝึกปีนเส้นด้ายให้เร็วที่สุด เธอฝันอยากสร้างใยที่สูงที่สุดในโลก
เช้าวันหนึ่ง ขณะที่มอลลี่นั่งอยู่ริมหน้าต่างเพื่อพักเหนื่อย ลมแรงจากทุ่งก็พัดเข้ามา ว้าย เธอถูกลมจับพาออกจากบ้านหมู่ ผ่านต้นไม้ ผ่านทุ่งหญ้า และพาไปไกลกว่าที่เคยไป ลมแรงพาเธอลอยอยู่กลางอากาศอยู่นานจนกระทั่ง ปัก เธอตกลงมาบนเสาไฟฟ้าแห่งหนึ่ง เบื้องล่างคือเมืองใหญ่ที่สว่างไสว ผู้คนมากมาย รถยนต์วิ่งไม่หยุด เสียงดังจากเครื่องยนต์และเสียงแตรดังสนั่น มอลลี่ตะลึง นี่สินะ เมืองใหญ่ที่แม่พูดถึง แต่ทันใดนั้นเอง เสาไฟสั่น รถบัสคันหนึ่งวิ่งใกล้ ลมแรงทำให้ใยของเธอขาด เธอตกลงไปบนหลังคารถ แล้วรถก็แล่นออกไปอย่างรวดเร็ว มอลลี่เกาะแน่นกับหลังคารถบัสที่วิ่งไปตามถนนกว้าง เธอมองเห็นร้านค้า แสงไฟสีสันและตึกสูงระฟ้า เมืองนี้ช่างมีชีวิตชีวา เธอพูดกับตัวเอง เมื่อรถจอดที่สถานี มอลลี่รีบไต่ลงจากรถ แล้วหลบเข้ามุมใต้ม้านั่งรอผู้โดยสาร เธอเห็นเด็กชายคนหนึ่งถือไอศครีม แต่ไอศครีมหล่น เด็กทำหน้าเศร้า มอลลี่อยากช่วย แต่เธอรู้ว่าแมงมุมกับคนมักไม่ค่อยเข้ากัน เธอจึงสร้างใยเล็กๆ ดักเศษใบไม้ให้ลอยไปใกล้เด็กชาย เด็กเห็นแล้วหัวเราะขึ้นมา ใบไม้บินมาได้ยังไงกันนะ รอยยิ้มของเด็กคนนั้นทำให้มอลลี่อบอุ่นหัวใจ เธอรู้สึกว่าบางที แมงมุมตัวเล็กก็อาจสร้างรอยยิ้มให้โลกใหญ่ได้เหมือนกัน เมื่อมอลลี่เดินทางต่อ เธอมาถึงตลาดเช้าในเมือง ที่นั่นเต็มไปด้วยกลิ่นของอาหาร ผลไม้ และเสียงผู้คน เธอปีนขึ้นไปบนป้ายร้านผลไม้ และมองดูผู้คนอย่างตื่นเต้น แต่แล้วเธอก็ได้ยินเสียงร้อง ช่วยด้วย ช่วยด้วย เป็นเสียงของแมลงวันตัวหนึ่ง ที่ติดอยู่ในขวดน้ำหวานที่ตกคว่ำอยู่นั้น มอลลี่รีบลงไปช่วย ใช้ใยถักเป็นบันไดให้แมลงวันปีนขึ้นมา แมลงวันตัวนั้นชื่อฟลิป ขอบใจนะ ฉันนึกว่าจะจบชีวิตในขวดน้ำหวานแล้วสิอีก มอลลี่หัวเราะ อย่าพึ่งสิ เราอยู่ในเมืองใหญ่ต้องระวังตัวนะ ตั้งแต่นั้น มอลลี่กับฟลิปก็กลายเป็นเพื่อนผจญภัย ช่วยเหลือกันในการสำรวจเมือง ทั้งสองปีนไปตามตึกสูง ข้ามสายไฟ และแอบอยู่ในกระถางต้นไม้ริมถนน พวกเขามองเห็นสะพานลอยที่สวยงามเต็มไปด้วยแสงไฟ คืนนี้เราขึ้นไปบนสุดของสะพานกันเถอะ ฟลิปพูดด้วยตื่นเต้น มอลลี่เห็นด้วย พวกเขาเริ่มปีนขึ้น ระหว่างทางมีลมแรง รถวิ่งผ่านข้างล่างอย่างรวดเร็ว เสียงหวีดของอากาศดังลั่น แต่มอลลี่ไม่ถอย เรามาไกลขนาดนี้แล้ว ต้องไปถึงข้างบนให้ได้ ในที่สุดทั้งสองก็ถึงยอดสะพาน แสงไฟเมืองสะท้อนบนกระจกของอาคารนับร้อย สวยจังเลย มอลลี่พูดเบาๆ เธอถักใยรูปดาวเล็กๆ บนราวสะพานนั้น เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเธอเคยมาที่นี่ แมงมุมตัวเล็กที่กล้าออกจากบ้านเล็กๆ แต่การผจญภัยไม่ง่ายเสมอไป เช้าวันต่อมา ฝนตกหนัก ลมแรง มอลลี่กับฟลิปต้องหลบอยู่ใต้หลังคาเหล็กของป้ายรถเมล์ทันใดนั้น นกพิราบตัวใหญ่บินลงมา มันจ้องพวกเขาเหมือนของกิน วิ่งสิฟลิป มอลลี่ร้อง ทั้งสองรีบหนีไปตามเส้นใยที่ขาดขาดต่อๆกัน มอลลี่เกือบตกหลายครั้ง ฟลิปใช้ปีกโบกพาเธอขึ้นมาได้ทันเวลา หลังจากรอดชีวิตมาได้ ทั้งสองนั่งนิ่งใต้หลังคา ฟลิปพูดเสียงสั่น เมืองนี้ไม่ง่ายเลยนะ มอลลี่มองฝนที่ตกพรำ ใช่ แต่เรายังมีเพื่อนนี่นา วันต่อมา มอลลี่เริ่มคิดถึงบ้าน คิดถึงแม่และพี่ของเธอ ฟลิปเห็นสีหน้าเพื่อนก็พูดขึ้นว่า บางทีเราควรกลับนะ มอลลี่พยักหน้า ฉันอยากกลับไปเล่าให้แม่ฟังว่า ฉันเห็นอะไรมาบ้าง พวกเขาขออาศัยลมจากหน้าต่างรถบรรทุกที่กำลังออกจากเมือง มอลลี่ปล่อยใยให้ลมพาเธออีกครั้ง คราวนี้เธอไม่กลัวเลย เมื่อเธอลืมตาอีกครั้ง เธอก็เห็นทุ่งหญ้าคุ้นตา บ้านไม้หลังเดิม และเสียงแม่ร้องเคลียร์เบาๆ มอลลี่ กลับมาแล้วล่ะลูก มอลลี่โผล่ไปกอดแม่จ้าแม่ หนูได้เห็นเมืองใหญ่ ได้มีเพื่อนใหม่ และได้เรียนรู้ว่า ไม่ว่าที่ไหน โลกก็กว้างใหญ่ แต่หัวใจของเราต่างหากที่ต้องกล้าและอบอุ่นเสมอ คืนนั้น มอลลี่ถักใยไหมใต้ขื่อบ้าน รูปร่างเหมือนดาวบนท้องฟ้า
ใยนั้นสะท้อนแสงจันทร์ระยิบระยับ
เธอยิ้มและคิดถึงเมืองใหญ่ที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำแสนงาม แง่คิดจากเรื่อง โลกกว้างใหญ่มาก แต่ถ้าเรากล้าออกไปเรียนรู้ และมีมิตรภาพดีๆ ข้างทาง เราจะไม่หลงทาง ไม่ว่าอยู่ที่ใดในโลกนี้